สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอชาดกเรื่องมโหสถชาดก มโหสถชาดกเป็นชาดกเรื่องที่ 5 จากทศชาติชาดก เป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติบำเพ็ญปัญญาบารมี เพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ณ ที่หมู่บ้านด้านปาจีนทิศอันมีนามว่าปาจีนยวมมัชคาม แห่งมิถิรานคร มีคหบดีผู้หนึ่ง เป็นเศรษฐีมีทรัพย์มหาศาล มีนามว่าสิริวัฒกะเศรษฐี และนางสุมนาเทวีภรรยา ต่อมาพระโพธิสัตว์จุติจากดาวดึงส์พิภพ ปฏิสนธิในครรภ์ของนางสุมนาเทวี ในวันที่กุมารน้อยคลอดจากครรภ์มารดา ในมือยังถือแท่งโอสถยาติดมาด้วย เศรษฐีบิดาจึงตั้งชื่อให้ว่าโอสถกุมาร ต่อมายาแท่งนั้นเป็นยาที่มีสรรพคุณยิ่งใหญ่ รักษาโรคได้ทุกชนิด เป็นที่ขึ้นชื่อลือชากันไปทั่ว กุมารน้อยจึงมีชื่อเพิ่มขึ้นว่ามโหสถกุมาร ในเมืองมิถิรานครมีพระเจ้าวิเทหราชผู้เสวยราชสมบัติในครั้งนั้น มีนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ฉลาดสามารถ4คนคือ เสนกะ กามินทะ เทวินทะ และปุกกุสะ บัณฑิตทั้งสี่นี้เป็นผู้ถวายอนุศาสน์อรรถธรรมแด่พระเจ้าวิเทหราช ต่อมามโหสถกุมารผู้ฉลาดปราดเปรื่อง ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นบัณฑิตคนที่5ของพระราชา นับเป็นบัณฑิตผู้มีอายุน้อยที่สุด และเฉลียวฉลาดสามารถที่สุด พระเจ้าวิเทหราชทรงรักใคร่เอ็นดู ประดุจดั่งพระราชบุตร ขอเชิญติดตามรับฟังชาดกเรื่องมโหสถชาดกค่ะ ในเมืองมิถิรา มีเศรษฐีผู้หนึ่ง มีนามว่าสิริวัฒกะ ภรรยาชื่อนางสุมนาเทวี นางสุมนาเทวีมีบุตรชายคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อคลอดออกมานั้น มีแท่งโอสถอยู่ในมือ ซึ่งเศรษฐีสิริวัฒกะเคยเป็นโรคปวดศีรษะมานาน จึงเอายาแท่งนั้นมาฝนที่หินบดยาแล้วนำมาทาที่บริเวณหน้าผาก อาการปวดศีรษะก็หายขาด ครั้นผู้อื่นที่มีโรคภัยไข้เจ็บ มาขอปัญญานั้นไปรักษาบ้าง ก็พากันหายจากโรค จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เศรษฐีจึงตั้งชื่อบุตรว่ามโหสถ เพราะทารกนั้นมีแท่งยาวิเศษเกิดมากับตัว เมื่อมโหสถเติบโตขึ้นปรากฏว่ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ครั้งหนึ่งมโหสถเห็นว่าในเวลาที่ฝนตกตนและเพื่อนเล่นกันนั้นต้องหลบฝนลำบาก เล่นไม่สนุกจึงขอให้เพื่อนเล่นทุกคนนำเงินมารวมกันเพื่อสร้างสถานที่เล่น มโหสถจัดการออกแบบอาคารนั้นอย่างวิจิตรพิสดาร นอกจากที่เล่นที่กินและที่พักสำหรับคนที่ผ่านไปมาแล้ว ยังจัดสร้างห้องวินิจฉัยคดีด้วยเพราะความที่มโหสถเป็นเด็กฉลาดเฉลียวเกินวัย จึงมักมีผู้คนมาขอให้ตัดสินปัญหาข้อพิพาท หรือแก้ไขปัญหาขัดข้องต่างๆอยู่เสมอ ชื่อเสียงของมโหสถจึงเลื่องลือไปทั่วมิถิรานคร ในขณะนั้นกษัตริย์เมืองมิถิราทรงพระนามว่าพระเจ้าวิเทหราชทรงมีนักปราชญ์ราชบัณฑิตประจำราชสำนัก4คนคือเสนกะ ปุตกุสะ กามินทะ และเทวินทะ บัณฑิตทั้งสี่เคยกราบทูลว่าจะมีบัณฑิตคนที่5มาสู่ราชสำนักของพระเจ้าวิเทหราช พระองค์จึงโปรดให้เสนาออกสืบข่าวว่ามีบัณฑิตผู้มีสติปัญญาปราดเปรื่องอยู่ที่ใดบ้าง เสนาเดินทางมาถึงบริเวณบ้านของสิริวัฒกะเศรษฐี เห็นอาคารงดงามจัดแต่งอย่างประณีตบรรจงจึงถามผู้คนว่าใครเป็นผู้ออกแบบ ผู้คนก็ตอบว่าผู้ออกแบบคือมโหสถบัณฑิต บุตรชายวัย7 ขวบของสิริวัฒกะเศรษฐี เสนาจึงทำความไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราช พระองค์ตรัสเรียกบัณฑิตทั้งสี่มาปรึกษาว่าควรจะมารับมโหสถมาสู่ราชสำนักหรือไม่ บัณฑิตทั้งสี่เกรงว่ามโหสถจะได้ดีเกินหน้าตน จึงทูลว่าลำพังการออกแบบตกแต่งอาคารไม่นับว่าผู้นั้นจะมีสติปัญญาสูงถึงขั้นบัณฑิต ขอให้รอดูต่อไปว่ามโหสถจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดจริงหรือไม่ ฝ่ายมโหสถนั้นมีชาวบ้านนำคดีความต่างๆมาให้ตัดสินอยู่เสมอ เป็นต้นว่ามีชายเลี้ยงโคนอนหลับไป มีขโมยเข้ามาลักโค เมื่อตามไปพบขโมยก็อ้างว่าเป็นเจ้าของ ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ของตน ไม่มีใครตัดสินได้ว่าโคนั้นเป็นของใคร จึงพากันไปถามมโหสถ มโหสถถามชายเจ้าของโคว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร ชายคนนั้นก็เล่าให้ฟัง มโหสถจึงถามขโมยว่าท่านให้โคของท่านกินอาหารอะไรบ้าง ขโมยตอบว่าข้าพเจ้าให้กินงากินแป้งกินถั่วและยาคู มโหสถถามชายเจ้าของโคว่า ท่านให้กินอะไร ชายตอบว่าข้าพเจ้าให้โคกินหญ้าธรรมดา มโหสถจึงให้เอาใบไม้มาตำให้โคกินแล้วให้กินน้ำ โคก็สำรอกหญ้าออกมา จึงเป็นอันทราบว่าใครเป็นเจ้าของโคที่แท้จริง พระเจ้าวิเทหราชได้ทราบเรื่องการตัดสินความของมโหสถ ก็ปรารถนาจะเชิญมโหสถมาสู่ราชสำนัก แต่บัณฑิตทั้งสี่ก็คอยทูลทัดทานไว้ ทุกครั้งที่มโหสถแสดงสติปัญญาในการตัดสินคดี พระเจ้าวิเทหราชทรงทดลองสติปัญญามโหสถด้วยการตั้งปัญหาต่างๆ ปรากฏว่ามโหสถแก้ปัญหาได้ทุกครั้ง เช่นเรื่องท่อนไม้ที่เกลาได้เรียบเสมอกัน พระเจ้าวิเทหราชทรงตั้งคำถามว่าข้างไหนเป็นข้างปลาย ข้างไหนเป็นข้างโคน มโหสถจึงใช้วิธีผูกเชือกกลางท่อนไม้นั้น แล้วหย่อนลงในน้ำ ทางโคนหนักก็จะจม ส่วนทางปลายก็จะลอย เพราะน้ำหนักเบากว่าไม้ มโหสถก็ชี้ได้ว่าทางไหนเป็นโคนทางไหนเป็นปลาย นอกจากนี้มโหสถยังแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆอีกเป็นอันมาก จนในที่สุดพระราชาก็ไม่อาจจะทนรอคำทัดทานของบัณฑิตทั้งสี่ จึงโปรดให้ราชบุรุษไปพามโหสถกับบิดามาเข้าเฝ้าพร้อมให้นำม้าอัสดรมาถวายด้วย มโหสถทราบดีว่าครั้งนี้เป็นการทดลองสำคัญ จึงนัดหมายการอย่างหนึ่งกับบิดาและในวันที่ไปเฝ้าพระราชา มโหสถก็ให้คนนำรามาด้วยหนึ่งตัว เมื่อเข้าไปถึงที่ประทับ พระราชาโปรดให้สิริวัฒกะเศรษฐีนั่งบนที่อันสมควรแก่เกียรติยศ ครั้นเมื่อมโหสถเข้าไปสิริวัฒกะก็ลุกเรียกบุตรชายว่า พ่อมโหสถมานั่งตรงนี้เถิด และก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง มโหสถก็ตรงไปนั่งแทนที่บิดา ผู้คนก็พากันดูว่า มโหสถทำเสมือนไม่เคารพบิดา มโหสถจึงถามพระราชาว่า พระองค์ไม่พอพระทัยที่ข้าพเจ้านั่งแทนที่บิดาใช่หรือไม่ พระราชาทรงรับคำว่า ข้าพเจ้าขอทูลถามว่า บิดาดีกว่าบุตรสำคัญกว่าบุตรเสมอไปหรือ มโหสถได้ถาม พระราชาตรัสว่าย่อมเป็นอย่างนั้น บิดาย่อมสำคัญกว่าบุตร มโหสถจึงทูลต่อว่า เมื่อข้าพเจ้ามาเฝ้าพระองค์ มีกระแสรับสั่งให้ข้าพเจ้านำม้าอัสดรมาถวายด้วยใช่หรือไม่ พระราชาทรงรับคำ มโหสถให้คนนำราที่เตรียมเข้ามาต่อหน้าพระพักตร์แล้วทูลว่าเมื่อพระองค์ตรัสว่าบิดาย่อมสำคัญกว่าบุตร ลาตัวนี้เป็นพ่อของม้าอัสดร หากพระองค์ทรงเห็นเช่นนั้นจริง โปรดทรงรับลานี้ไปแทนม้าอัสดรเถิดพระเจ้าค่ะ เพราะม้าอัสดรเกิดจากลาตัวนี้ แต่ถ้าเห็นว่าบุตรอาจดีกว่าบิดา ก็ทรงรับเอาม้าอัสดรไปตามที่ทรงมีพระราชประสงค์ แต่หากพระองค์เห็นว่าบิดาย่อมประเสริฐกว่าบุตรก็ทรงโปรดรับเอาบิดาของข้าพเจ้าไว้ แต่หากทรงเห็นว่าบุตรอาจประเสริฐกว่าบิดาก็ขอให้ทรงรับข้าพเจ้าไว้ การที่มโหสถกราบทูลเช่นนี้มิใช่จะลบหลู่ดูหมิ่นบิดา แต่เพราะประสงค์จะให้ผู้คนทั้งหลายตระหนักว่าความจริงของโลกและเพื่อแก้ปัญหาที่มีผู้จงใจผูกขึ้นคือบัณฑิตทั้งสี่นั่นเอง พระราชาทรงพอพระทัยในปัญญาของมโหสถจึงตรัสแก่สิริวัฒกะว่าท่านเศรษฐีเราขอมโหสถไว้เป็นราชบุตรจะขัดข้องหรือไม่ เศรษฐีทูลตอบว่าข้าพระองค์มโหสถยังเด็กนัก อายุเพิ่ง7 ขวบเอาไว้ให้โตเป็นผู้ใหญ่ก่อนน่าจะดีกว่าพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสตอบว่า ท่านอย่าวิตกในข้อที่ว่ามโหสถยังอายุน้อย มโหสถเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมยิ่งกว่าผู้ใหญ่จำนวนมาก เราจะเลี้ยงมโหสถในฐานะราชบุตรของเรา ท่านอย่ากังวลไปเลย มโหสถจึงได้เริ่มรับราชการกับพระเจ้าวิเทหราชนับตั้งแต่นั้นมา ตลอดเวลาที่อยู่ในราชสำนัก มโหสถได้แสดงสติปัญญาและความสุขุมลึกซึ้งในการพิจารณาแก้ไขปัญหาขัดข้องทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่พระราชาทรงผูกขึ้นรองปัญญา มโหสถหรือบัณฑิตทั้งสี่พยายามสร้างขึ้น เพื่อให้มโหสถอับจนปัญญา แต่มโหสถก็แก้ปัญหาเหล่านั้นได้ทุกครั้งไป มีหนำซ้ำในบางครั้ง มโหสถยังได้ช่วยให้บัณฑิตทั้งสี่นั้นรอดพ้นจากความอับจน แต่บัณฑิตเหล่านั้นมิได้กลับรู้มีกตัญญูรู้คุณ ที่มโหสถกระทำแต่พวกตน กลับพยายามทำให้พระราชาเข้าพระทัยว่ามโหสถด้อยปัญญา พยายามหาหนทางให้พระราชาทรงรังเกียจมโหสถ เพื่อที่จะทำให้พวกตนได้รุ่งเรืองในราชสำนักเหมือนเดิม มโหสถรุ่งเรืองอยู่ในราชสำนักของพระเจ้าวิเทหราช ได้รับการสรรเสริญจากผู้คนทั้งหลาย จนเมื่ออายุได้16 ปี พระมเหสีของพระราชา ผู้ทรงรักใคร่มโหสถเสมือนน้องชาย ทรงประสงค์จะหาคู่ครองให้ แต่มโหสถขอพระราชทานอนุญาตเดินทางไปเสาะหาคู่ครองที่ตนพอใจด้วยตนเอง มโหสถเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้พบหญิงสาวคนหนึ่ง เป็นลูกสาวเศรษฐีเก่าแก่ แต่ได้ยากจนลง หญิงสาวนั้นมีชื่อว่าอมรา มโหสถปลอมตัวเป็นช่างชุนผ้าไปอาศัยอยู่กับบิดามารดาของนาง และได้ทดลองสติปัญญาของนางด้วยประการต่างๆ เป็นต้นว่าในครั้งแรกที่พบกันนั้น มโหสถถามนางว่า เธอชื่ออะไร นางตอบว่าสิ่งที่ดิฉันไม่มีอยู่ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตนั่นแหละเป็นชื่อของดิฉัน มโหสถพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบว่า ความไม่ตายเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในโลก เธอชื่ออมราแปลว่าไม่ตายใช่ไหม หญิงสาวตอบว่าใช่ มโหสถถามต่อว่า นางจะนำข้าวไปให้ใคร นางตอบว่านำไปให้บุรพเทวดา มโหสถก็ตีปริศนาออกว่า บุรพเทวดาคือเทวดาที่มีก่อนองค์อื่นๆ ได้แก่บิดามารดา เมื่อมโหสถได้ทดลองสติปัญญาและความประพฤติต่างๆของนางอมรา จนเป็นที่พอใจแล้ว จึงขอนางจากบิดามารดา พากลับไปกรุงมิถิรา เมื่อไปถึงเมืองก็ยังได้ทดลองใจนางอีก โดยมโหสถแซงล่วงหน้าไปก่อน แล้วแต่งกายงดงามรออยู่ที่บ้าน ให้คนพานางมาพบ กล่าวเกี้ยวพาราสีนาง นางก็ไม่ยินดีด้วย มโหสถจึงพอใจนาง และนำพาไปเฝ้าพระราชาและพระมเหสี พระราชาก็โปรดให้มโหสถแต่งงานอยู่กินกับนางอมรา ต่อมาบัณฑิตทั้งสี่พยายามที่จะกลั่นแกล้งมโหสถด้วยวิธีการต่างๆ แต่ก็ไม่เป็นผล แม้ถึงขนาดพระราชาหลงเข้าพระทัยผิด ขับไล่มโหสถออกจากวัง มโหสถก็ไม่ได้ขุ่นเคือง แต่ยังคงจงรักภักดีต่อพระราชา พระราชาจึงตรัสถามมโหสถว่า เจ้าเป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลมยิ่ง หากจะหวังช่วงชิงราชสมบัติจากเราก็ย่อมได้ เหตุใดจึงไม่คิดร้ายต่อเรา มโหสถจึงกราบทูลว่า บัณฑิตย่อมไม่ทำชั่วเพื่อให้ได้ความสุขสำหรับตน แม้จะถูกทับถมให้เสื่อมจากลาภยศ ก็ไม่คิดสละธรรมะด้วยความหลงไหลในลาภยศ หรือด้วยความรักความชัง บุคคลนั่งนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ย่อมไม่ควรหักกิ่งต้นไม้นั้น เพราะจะได้ชื่อว่าทำร้ายมิตร บุคคลที่ได้รับการเกื้อกูลอุปการะจากผู้ใด ย่อมไม่ทำให้ไมตรีนั้นเสียไปด้วย ความโง่เขลาหรือความหลงใหลในยศอำนาจ บุคคลผู้ครองเรือน หากเกียจค้านก็ไม่งาม นักบวชไม่สำรวมก็ไม่งาม พระราชาขาดความพินิจพิจารณาก็ไม่งาม บัณฑิตโกรธง่ายก็ไม่งาม ไม่ว่าบัณฑิตทั้งสี่จะกลั่นแกล้งมโหสถอย่างใด มโหสถก็สามารถเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง และไม่ได้ตอบแทนความชั่วร้ายด้วยความชั่วร้าย แต่กลับให้ความเมตตากรุณาต่อบัณฑิตทั้งสี่เสมอมา นอกจากจะทำหน้าที่พิจารณาเรื่องราวแก้ไขต่างๆ มโหสถยังได้เตรียมการป้องกันพระนครในด้านต่างๆให้พร้อมเสมอ และยังจัดให้ผู้คนไปอยู่ตามเมืองต่างๆ เพื่อคอยสืบข่าวว่าจะมีบ้านเมืองใดมาโจมตีเมืองมิถิราหรือไม่ มีพระราชาองค์หนึ่งทรงพระนามว่าจุลนีพรหมทัต ครองเมืองอุตรปัญจาล ประสงค์จะทำสงครามแผ่เดชานุภาพ จึงทรงคิดการกับปุโรหิตชื่อเกวัตพราหมณ์ หมายจะลวงเอากษัตริย์101พระนคร มากระทำสัตย์สาบาน แล้วเอาสุรายาพิษให้กษัตริย์เหล่านั้นดื่ม จะได้รวบรวมพระนครไว้ในกำมือ มโหสถได้ทราบความลับนี้จากนกแก้วที่ส่งออกไปสืบข่าว จึงหาทางช่วยให้ชีวิตกษัตริย์ทั้ง101นั้น กษัตริย์เหล่านั้นหารู้ไม่ว่าพระเจ้าว่าได้รับการช่วยเหลือจากมโหสถ พระเจ้าจุลนีทรงเห็นว่ามิถิราเป็นเมืองเดียวที่ไม่ยอมทำสัตย์สาบาน จึงยกทัพใหญ่มุ่งไปโจมตีมิถิรา มีเกวัตตพราหมณ์เป็นที่ปรึกษาใหญ่ แต่ไม่ว่าจะโจมตีด้วยวิธีใด มโหสถก็รู้ทัน สามารถตอบโต้และแก้ไขได้ทุกครั้งไป ในที่สุดพระเจ้าจุลนีทรงส่งเกวัตตพราหมณ์มาประลองปัญญาทำสงครามธรรมะกับมโหสถ มโหสถออกไปพบเกวัตตพราหมณ์ โดยนำเอาแก้วมณีมีค่าควรเมืองไปด้วยแซงบอกว่าจะยกให้พราหมณ์ แต่เมื่อจะส่งให้ก็ให้วางไว้ที่ปลายมือ พราหมณ์เกวัตตพราหมณ์เกรงว่าแก้วมณีจะตก จึงก้มลงรับแต่ไม่ทัน แก้วมณีตกลงไปกับพื้น เกวัตตพราหมณ์ก้มลงเก็บด้วยความโลภ มโหสถจึงกดคอเกวัตตพราหมณ์ไว้ ผลักให้กระเด็นไป แล้วให้ทหารร้องประกาศว่า เกวัตตพราหมณ์ ก้มลงไหว้มโหสถ แล้วถูกผลักไปด้วยความรังเกียจ บรรดาทหารของพระเจ้าจุลนีมองเห็นแต่ภาพเกวัตตพราหมณ์ที่ก้มลง แทบเท้า แต่ไม่ทราบว่าก้มลงด้วยเหตุใด ก็เชื่อตามที่ทหารของมโหสถเป่าประกาศ พากันกลัวอำนาจจนมโหของพระโหสถ ถอยหนีไปโดยไม่เป็นกระบวน กองทัพพระเจ้าจุลนีก็แตกพ่ายไป เกวัตพราหมณ์คิดพยาบาทมโหสถอยู่ไม่รู้หาย จึงวางอุบายให้พระเจ้าจุลนีส่งทูตไปทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าจะขอทำสัญญาไมตรี และขอถวายพระราชธิดาให้เป็นพระชายา พระเจ้าวิเทหราชทรงมีความยินดี จึงตอบรับด้วยไมตรี พระเจ้าจุลนีก็ขอให้พระเจ้าวิเทหราชเสด็จมาอุตรปัญจาล มโหสถพยายามทูลคัดค้านพระราชาก็มิได้ฟัง มโหสถก็เสียใจว่าพระราชาลุ่มหลงในสตรี แต่กระนั้นก็ยังคงจงรักภักดี จึงคิดจะแก้อุบายของพระเจ้าจุลนี มโหสถจึงทูลขออนุญาตให้ไปจัดเตรียมที่ประทับให้พระราชาอาคันตุกะในเมืองอุตรปัญจาล ก็ได้รับอนุญาต มโหสถจึงให้ผู้คนไปจัดสร้างวังอันงดงาม และที่สำคัญคือจัดสร้างอุโมงค์ใต้ดิน เป็นทางเดินภายในอุโมงค์ ประกอบด้วยกลไกและประตูลับต่างๆซับซ้อนมากมาย เมื่อเสร็จแล้วมโหสถจึง ทูลเชิญให้พระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปยังอุตรปัญจาล ขณะที่พระเจ้าวิเทหราชประทับอยู่ในวัง รอที่จะอภิเษกกับพระธิดาพระเจ้าจุลนี พระเจ้าจุลนีทรงยกกองทหารมาล้อมวังไว้ มโหสถซึ่งเตรียมการไว้แล้วก็ลอบลงไปทางอุโมงค์เข้าไปในปราสาท พระเจ้าจุลนีได้ทำอุบายหลอกเอา พระชนนีพระมเหสีและพระราชบุตร พระราชธิดา เอามากักไว้ที่ วังที่สร้างขึ้นนั้น จึงกลับเข้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าวิเทหราชตกพระทัยว่ากองทหารมาล้อมวัง ตรัสปรึกษามโหสถ มโหสถจึงกราบทูลเตือนพระราชาว่า ข้าพระองค์ได้กราบทูลห้ามมิให้ทรงประมาท แต่ก็มิได้ทรงเชื่อ พระราชบิดาของพระเจ้าจุลนีนั้นประดุจเหยื่อที่จะนำมาตกปลา การทำไมตรีกับผู้ไม่มีศีลธรรม ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ ธรรมดาบุคคลผู้มีปัญญาไม่พึงทำไมตรีสมาคมกับบุคคลผู้ไม่มีศีล ซึ่งเปรียบเสมือนงูไว้วางใจไม่ได้ ย่อมนำความเดือดร้อนมาสู่ไมตรีนั้น ไม่มีทางสำเร็จผลได้ พระเจ้าวิเทหราชทรงเสียพระทัยที่ไม่ทรงเชื่อคำคัดค้านของมโหสถแต่แรก มโหสถจัดการนำพระเจ้าวิเทหราชไปพบพระชนนี พระมเหสี และพระโอรสธิดาของพระเจ้าจุลนีที่ตนนำมา กักไว้ที่อุโมงค์ใต้ดิน แล้วจัดการให้กองทัพที่เตรียมไว้นำเสด็จกษัตริย์ทั้งหลายกลับไปมิถิรา ส่วนตัวมโหสถเองอยู่เผชิญหน้ากับพระเจ้าจุลนี เมื่อพระเจ้าจุลนีเสด็จมา ประกาศว่าจะจับพระเจ้าวิเทหราช มโหสถจึงบอกให้ทรงทราบว่าพระเจ้าวิเทหราชเสด็จกลับมิถิราแล้ว พร้อมด้วยพระราชวงศ์ของพระเจ้าจุลนี พระราชาก็ทรงตกพระทัยว่าพระญาติพระวงศ์จะเป็นอันตราย มโหสถจึงทูลว่าไม่มีผู้ใดจะทำอันตราย แล้วจึงทูลเชิญพระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรวังและอุโมงค์ที่จัดเตรียมไว้อย่างวิจิตรงดงาม ขณะที่พระเจ้าจุลนีกำลังทรงเพลิดเพลิน มโหสถก็ปิดประตูกลทั้งปวง และหยิบดาบที่ซ่อนไว้ทำทีว่าจะตัดเศียรพระราชา พระราชาตกพระทัยกลัว มโหสถจึงทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ทำร้ายพระราชา แต่หากจะฆ่า ข้าพระองค์ก็ เพราะแพ้นพระทัย ข้าพระองค์ก็คงถวายดาบนี้ให้ พระราชาเห็นมโหสถส่งดาบ ให้ ก็ทรงได้สติ เห็นว่ามโหสถนอกจากประกอบด้วยสติปัญญาอันประเสริฐแล้ว ยังเป็นผู้ไม่มีจิตมุ่งร้ายพยาบาทผู้ใด พระเจ้าจุลนีจึงตรัสขออภัยที่ได้เคยคิดร้ายต่อเมืองมิถิรา ต่อพระเจ้าวิเทหราช และต่อมโหสถ มโหสถจึงทูลลากลับไปมิถิรา จัดให้กองทหารนำเสด็จ พระชนนี พระมเหสี และพระราชบุตรของพระเจ้าจุลนีกลับมายังอุตรปัญจาล ส่วนพระราชธิดานั้นคงประทับอยู่ที่มิถิราในฐานะพระชายาของพระเจ้าวิเทหราชต่อไป พระเจ้าจุลนีทรงตรัสขอให้มโหสถมาอยู่กับพระองค์ มโหสถทูลว่าข้าพระองค์รับราชการรุ่งเรืองในราชสำนักของพระเจ้าวิเทหราชผู้เป็นเจ้านายของข้าพเจ้า แต่เดิมไม่อาจจะไปอยู่ที่อื่นได้ หากเมื่อใดพระเจ้าวิเทหราชสวรรคต ข้าพระองค์จะไปอยู่เมืองอุตรปัญจาล รับราชการอยู่ในราชสำนักของพระองค์ เมื่อพระเจ้าวิเทหราชสิ้นพระชนม์ มโหสถก็ทำตามที่รั่นวาจาไว้ คือไปรับราชการอยู่กับพระเจ้าจุลนี และยังถูกกลั่นแกล้งจากเกวัตตพราหมณ์คู่ปรับเก่า แต่มโหสถก็เอาตัวรอดได้ทุกครั้ง มโหสถนอกจากจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแล้ว ยังประกอบด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ มีความสุขุมรอบคอบ มิได้หลงไหลในลาภยศสรรเสริญ ดังนั้นมโหสถจึงได้รับการยกย่องสรรเสริญว่า เป็นบัณฑิตผู้มีความรู้อันลึกซึ้ง มีสติปัญญา ประกอบด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ ที่กำกับให้ผู้มีสติปัญญาประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควร คติธรรมจากการบำเพ็ญปัญญาบารมีของพระมโหสถ กล่าวว่า ปัญญาอันล้ำเลิศนั้น ย่อมทำคุณให้แก่บุคคล ยิ่งกว่ามีทรัพย์นับแสน แม้ไม่มีสติปัญญาดั่งปราชญ์แต่ถ้าเป็นผู้รู้จักคิดให้รอบคอบก่อน ก็ย่อมเป็นผู้มีปัญญาและประพฤติชอบแล้ว จากมโหสถชาดก ซึ่งเป็นชาดกที่ 5 ในทศชาติชาดก ของพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติบำเพ็ญปัญญาบารมี สรุปได้ว่า มโหสถบัณฑิตกลับมาเกิดเป็นพระโคตมะพุทธเจ้า สิริวัฒกะเศรษฐีกลับมาเกิดเป็นพระเจ้าสุทโธทนะ นางสุมนากลับมาเกิดเป็นพระนางสิริมหามายา พระเจ้าจุลนีพรหมทัตกลับมาเกิดเป็นพระสารีบุตร เกวัตพราหมณ์กลับมาเกิดเป็นพระเทวทัต นางอมรากลับมาเกิดเป็นพระนางยโสธรา แหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหาชาดกเรื่องมโหสถชาดก site.google.com เว็บไซต์บ้านจอมยุทธ .com เว็บไซต์ drama.com เว็บไซต์ silpamax.com เว็บไซต์ชาดก blog.blogspot.com ที่มาของรูปภาพ บทสรุปของชาดกเรื่องมโหสถชาดก คนเราเมื่อเกิดมามีสติปัญญาไม่เท่าเทียมกัน บางคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลมมาก ดังเช่นพระมโหสถผู้มีปัญญาบารมี บางคนฉลาดปานกลาง บางคนก็ไม่ค่อยจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นเพราะบารมีที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ความฉลาดที่เป็นปัญญานั้นแยกเป็นปัญญาทางโลกและปัญญาทางธรรมที่เป็นกุศล ปัญญาทางโลกหรือโลกุตระปัญญา คือความฉลาดที่คิดเป็นเหตุเป็นผล ความชำนาญในเรื่องราววิชาการต่างๆ จัดเป็นปัญญาทางโลก ซึ่งไม่ใช่ปัญญาจริงๆ ที่เป็นปัญญาเจตสิก เพราะคิดเป็นเหตุเป็นผลในทางโลกได้ แต่ความฉลาดที่เป็นปัญญาจริงที่เป็นปัญญาเจตสิกนั้น คือความคิดเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงตามสัจจะของธรรมชาติ เช่นปัญญาที่เข้าใจในเรื่องของกรรมและผลของกรรม ปัญญาที่เป็นการอบรมปัญญานั้น ก็เพื่อความเจริญเติบโตในสิ่งที่ดีคือกุศล อันเป็นปัญญาที่เป็นสมถภาวนา หรือปัญญาที่เป็นกุศล หรือเป็นโลกุตระปัญญา นั่นคือปัญญาความคิดเห็นที่ถูกต้องและเข้าใจตามความจริงของสภาพธรรมชาติ ตามความจริงที่ว่า มีแต่ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ดังนั้นปัญญาความฉลาดที่ถูกต้องที่เป็นปัญญาโลกุตระปัญญานั้น จึงเป็นปัญญาที่เป็นกุศลธรรม และเป็นการเห็นทุกสิ่งถูกต้องตามความเป็นจริง ซึ่งถือว่าเป็นปัญญาที่เป็นกุศล ขอขอบคุณเจ้าของแหล่งที่มาของข้อมูลทุกแหล่ง ที่นำมาเรียบเรียงเป็นชาดก เรื่องมโหสถชาดก ขออานิสงส์ที่ได้รับประโยชน์จากชาดกเรื่องนี้ จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ตลอดจนท่านผู้ฟังทุกท่านประสบความสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวัง อันถูกต้องในทางศีลธรรม มีมั่งมีสีสุข สุขกายสุขใจไร้ทุกข์ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขเพียงเท่านี้ โปรดติดตามรายการดีๆที่น่าสนใจในโอกาสต่อไป ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลสู่ผู้ที่สนใจเป็นวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชมพูพันทิพย์